นี่ต่ำๆนี่
ถือขาถือคอดังเป๊ะ
แล้วน้องหนึ่งมื้อนี้
อุ้ยสนุกจองไอ้วิน
เออ งามๆเลยครับ นี่แหละผมส่วนตัวผมว่าซ้ำนี่แซ่บครับนี่
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพญามิญพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบานวิ่งกับน้องหนึ่งนะครับในตอนเกือบเที่ยงแล้วนะครับของวันที่เท่าไหร่น้องหนึ่ง
จ้า ของวันเสาร์เนาะจ้าตรงกับที่ยี่สิบเจ็ดจ้าเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้เฮามาน้ำลำหวยลำหองอยู่จะบ่ได้มาหาปลาน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้า
วันนี้สิมาหาเบิ่งผักคอนแคนนะครับผมสิมีบ่ไปลุ้นกันเบิ่งเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
วันนี้เราก็มาพิกัดเส้นผู้หินดางนี่แหละครับน้ำสองขอข้างนี่มองได้มีปลาผักคอนแคนนะครับแถวเอือดแถวนี่แหล้วน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ในเขตบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับไปไปเบิ่งครับสิมีบ่ครับ
ไปจ้า
ไปครับ นี่แล้วนะครับเริ่มต้นเข้ามาก็ ย่างลงน้ำหวยน้ำหองน้ำหมองได้เคย เคยเห็นต้นไว้นะครับผมเพราะว่าบาวินกับน้องหนึ่งมาหาเลาะใส่ปลาก็ เคยเห็นต้นเพิ่นไว้อยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่าต้นเป็นลักษณะแนวใด รสชาติเป็นแบบใดนะครับ นี่ว่าน้องหนึ่งลักษณะต้นเพิ่นน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
นี่นะครับ ปีกายผมก็รีวิวไปอยู่แต่ปีนี้สิรีวิวอีกเทื่อนึงนะครับนี่ ลักษณะลำต้นเพิ่นก็สิคล้ายๆใบวาสนาเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้าแต่ว่าตัวนี้เป็นดอกน้อยวินเนาะ
แม่นเป็นไม้ประเภท ไม้เถานะครับนี่เขาเอิ้นไม้เถาไม้เลื่อย ต้นเพิ่นก็สิบ่ใหญ่แห้งครับประมาณนี้เนาะ
จ้า
อ่ะหาเบิ่งดอกเพิ่นน้องหนึ่งบัน
จ้า
พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งดอกเป็นจังไดครับ
นี่ที่น้องนึงเห็นแล้วเด้อบาทนี้
ได้ละ
พูด
อ่ะไปเบิ่งน้ำน้องหนึ่งครับ ดอกเป็นแนวใด
เฮ้ยตัวนี้พอดีงามเลยเนาะวินเนาะ
นี่ครับ เนี่ยเบิ่งไกลๆครับนี่
นี่ นี่จ้ะ ตัว
ลักษณะเพิ่นสิ
ซ้ำกันกับหน่อไม้ฝรั่งเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น รสชาตินี่สิเป็นไงน้องหนึ่ง
โอ้รสชาติหวานเลยจ้ะแซ่บ
แต่ว่าต้องเอาไปลวกเนาะก่อน
เฮ็ดสุกเนาะ
แม่นครับถ้ากินดิบนี่สิคันนะครับ
นี่จ้ะ
แต่ว่าแถวนี้นี่ราคาแพงได้น้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้ะ
เป็นผักป่าราคาแพงครับ
แมน
อีกบนหนึ่ง
จ้ะ
นี่นะครับ ซ้ำนี้พอดีแม่นบ่น้องหนึ่ง
แมนจ้ะ
แต่แต่ละก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็สิออกเป็นผัวหน่อยวินเนาะยาวๆเนาะ
แม่นครับนี่ครับเบิ่งดอกเพิ่น
นี่เพิ่นก็สิออกเป็นผัวนี่จ้ะกิ่งน้อยๆนี่เพิ่นก็สิแตกออกจ้ะนี่
ทางนี้เด้น้องหนึ่ง
ตัวนี้น่าสั่นอยู่บ่ไอ้นี่
เดี๋ยวได้คือกัน
ได้อยู่เพิ่นทำ
เห็ดอ้วน
เฮ็ด
<laughs> ดอกคอนแคนนี่
โอ้พี่ดิ
ออกปีละเทื่อได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะปีละเทื่อจ้ะ
เรื่องปีก็บอกจะได้ครับเป็นน้ำปีเตื้อเตื้อปีกายนี่หลายอยู่เนาะ
ลางปีก็บ่ออกแล้วแต่เนาะ จ้ะปีนี้ก็ออกอีกอยู่ได้นี่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ครับ
โอ้ผุ่นทวนยาวเพิ่นอยู่ไหนพูนไอ้วิน
ไปเบิ่งน้ำน้องหนึ่งครับ
นี่อีกจ้ะ แนวก็ว่าหันอยู่ เก็บไปพัดหน่อยวินเนาะ
แม่น
นี่ เด็ดเพิ่นแล้วก็ลอกออก โอ้ยเป็นไอ้วินมันนะ
แต่
พี่เขาตัวยาวสิ
เมนูที่นิยมเฮ็ดและแซ่บ มีหยังแหน่น้องหนึ่ง
อุ้ยลวกก็ได้ได้วิ่งกินก็ปนก็ได้พัดก็ได้ หลายเมนูแฮะ
ผัดใส่กุ้งสดก็ได้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะครับลักษณะดอกเพิ่น ปีปีนี้น้องหนึ่งซ้ำนี่เด้
ใส่วินปล่อยเพิ่นไปก่อนก็ได้
ไปเอาตัวผู้เห็นว่าดีงามๆอยู่พุ่น
พุ่น ตัวใหญ่ๆพุ่นเนาะ
อีกน้องหนึ่ง
ตัวนี้ มาตรฐานจ้ะ
นี่ครับลักษณะช่อดอกหน่อยเพิ่นโป่งใหม่นะครับก็สิเป็นแนวนี้นะครับ ไปเอาดอกงามๆน้องหนึ่งครับ
นี่อู้สอนนี่มาตรฐานแห่งไอ้วิน ถ้าได้แบบนี้เบิดนี่สุดยอดเลยจ้ะคุณน่ะ งามแฮง
ใช่แล้วนี่เด้น้องหนึ่งอีกอันหนึ่งนี่
ใช่ มันตัวนี้ก็ยาก
ถ้าเกิดเพิ่นก็สิเกิดอยู่เป็นดงเลยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
พอดีเลยครับหน่อไม้ฝรั่งนะ ให้เบิ่งตาเฮาเบิ่งบาน
หาไปเรื่อยๆหน่อยวินเนาะ
ครับเก็บเหล็กผสมหน่อยไปนะครับเนาะ
อีก
นี่น้องหนึ่ง
โอ้ยยาวแล้วนี่
ผักคอนแคน
เพิ่นสิมีขอเพิ่นในหมองหักเพิ่นเนาะ
แมน พุ่นอีกบ่น้องหนึ่ง
โอ้ยผุนหย่อนยาวเพิ่น
บ่น้องหนึ่ง
นี่ละจ้านี่ตัวนึง
สุดงามเลยครับนี่ครับ
ดอกสวยๆ
ออกบ่เบิดซุ่มต้นเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกเป็น ดนๆจึงเห็นนะครับ แต่รุ่นนี้ก็สิพอดี นะครับซ้ำหน่อไม้ฝรั่งเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ
ต้นนี้มี
หนึ่งพี่วินทางน้องหนึ่งค่ะ มันมีสองจ้าตัวนี้
ดงนี้ ต้นหลายขนาดครับแต่ว่าดอกมีบ่น้องหนึ่ง
กำลังเห็นดอกหนึ่งไอ้วินคนผ่ามันบ่จ้า ตายเต็มอยู่เป็นหัวเก่าเพิ่น นี่ค่ะวินเห็นดอกเลยละ แต่ว่าทางในนะบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งอยู่
ตรงนี้ก็โหกแห้งนะครับน้องหนึ่งจนยืนงงเลย
นั่นแหละน้องหนึ่งเห็นดอกที่ใส่อะไรอยู่นะ
เลยเดี๋ยวพ่นเดี๋ยวน้องหนึ่งว่า อ่ะหนูนึงมาเบิ่ง
แต่พ่อกำบ่เนาะวันนี้เนาะ
ครับกำลังเป็นหน่อไม้ฝรั่งเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
กำลังหวานๆเลยครับ
อีกจะมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็จะเป็นผัวได้ป่ะนี้เนาะไอ้วินเนาะ
ลวก แม่นลวกกะหวาน แกงใส่แนวใดเนี่ยน้องหนึ่ง
แกงวุ้ยแกงใส่ปลาแห้งแกงใส่หยังกระเสียบเนาะมันหวานเนาะ
เห็นอีกอยู่น้องหนึ่ง
นี่ นี่ดอกนึง อีอีไอ้วิน จองก่อน ยาวงามแล้วนี่
ออกเป็นโลงคือกันนะครับแถวนี้ก็เห็นเนี่ยอยู่ มีอีกบ่หนึ่งหนึ่งทางนั้น
น้องนึงเว้นอยู่ทางพุ่นก็อยู่นี่ ตัวนี้ยอดบ่ค่อยอวบปานใดหน่อยวินเนาะ
แต่ว่ารสชาติก็ดีคือเก่าครับ
แม่นจ้ะหวานแซ่บคือเก่า
ดอกคอนแคนนี่เพิ่นสิมักออกยามแล้งเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นดอกไม้ที่แปลกคือกันครับ
นี่อีก เดี๋ยวน้องนึงสิจองตัวนั้นลงมาอะไรแบบนี้ เฮ้ยเนาะเห็นยอดเพิ่นนี่ก็ได้เนาะบาด ดอกเพิ่นนะว่ามันยอด นี่เด้นี่ ตัวนี้
สองพุ่นตัวหนึ่งหนึ่ง
ใช่
พุ่นเด้ทางพุ่นอีก
เครื่องผิดวะโอ้นี่ ขี้เงียกูใส่ตา นี่
นะครับ นะครับ
โอ้ย
ผักคอนแคน
น่ะเปาะ
โน้มลงมาหนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้ก็ออกจ้ะ
ไปละ
นี่เด้วิน <laughs> บังใบบ่
อ่ะเด็ดเลย
อุ้ย
ออกย้ายไปเลยบานนี้ครับ
นั่นก็แม่นไอ้วิน พูนก็แม่นพูนพูน
พอแล้วครับบาน พอ
เหงาหนึ่หน้าเหงาพอดีเนาะแถวนี้เนาะ
พอโล่งเพิ่นออกแล้วครับนี่ ซ้ำนี่ภาษานัก เก็บผักปลาผักคอนแคนมาเดินซ้ำ หน่อไม้ฝรั่งครับนี่มาน้องนึงเก็บ
จ้า
ก็มีเพิ่นก็สิเป็นดงมีแนวนี้แล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
คือดงเมืองหันก็บ่มีดอกปานใดครับ
ต้นไร่โผดหน่อยวินเนาะ
แม่น
อุ้ยพี่เด็กงามนี่นี่
ได้แล้วหนึ่ง
โอ้ โห ว่ามันบ่มีดอก หลี่กัน
ผู้ดีพอหนึ่ง
แม่นจ้ะ งานนี่มีดอกหนึ่งนี่บ่โอ้ตัวนี้อวบไอ้วินเนี่ย
อืมเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งหักหรือเปล่าอ้าว
งาม ดี
หักเลย
งามเหี้ยตัวนี้มีบ่
อยู่เถิงมีบ่
น้องหนึ่งจอง อุ้ยมีนี่เด้
เอ้า
นี่ นี่หนุ่มลงมาเลย
อ่ะมึงนี่ตา
อุ้ยอยู่หุ่นก็มีพี่
ได้เห็นกำลังจะพาเบิ่งนี่ตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
จองเอานะครับเพราะว่าเป็นเป็นประเภทไม้เลื่อยนะครับ
เห็นบ่
อ่าเอ้างาหักเลยหนึ่งหนึ่ง
บ่แม่นบ่แม่นงาตัวนี้บ่หัก
บ่
ไม่ตัวเพิ่นจองคุณหัก จองกันไว้ นั่นสามดอกเลยมองนี้
นี่ครับใครจะพายาง เก็บน้ำหนึ่งหนึ่งเลยไป
ตรงเนี้ยมึงสายตาตรงเสียบคือกันได้จ้ะ นี่อีกนี่
ได้แล้วหนึ่งหนึ่ง
นี่ดี นั่นป๊อแปะหลุดได้
กันถือคอเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ มุนจ้ะมุนมุน
ได้ละดอก
มุนอย่างเดียวเลย
จักดอกหนึ่งหนึ่ง
สองไอ้วินพี่ดอกหนึ่ง พี่อยู่เทิงจ้ะ ให้ไหลวิน
นี่ <laughs> เบอร์หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยหนักแห้งตัวนี้ โอ้ยเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องหนูหนึ่งหนึ่งสี่ให้วินเบิ่งยังบ่เห็น เห็นบ่ไอ้วินนี่เห็นแล้วบ่
ใช่ อ่ะ
เห็นบ่
เก็บเลย
<laughs> นั่น พี่มาเบิ่งอีกพี่สองหยอดงามๆแม่นจ้ะนี่
ทางคุณบ่
สองดอกเลยจ้ะจองไว้เรียบร้อยจ้ะ นั่นเฮ้ย
อ่ะต้นทางเพิ่นเปล่งใด
ยังยังมาเห็นอยู่เด้อวินโอ้ขาหนึ่ง
พอดงเพิ่นออกนี่จะเก่า
โอ้พี่พี่พี่
โอ้ทางเพิ่นให้งามนึกไปเบิ่งน้ำหนึ่งหนึ่งครับ
หัวอยู่
นี่นะครับเป็นบอดี มิตนาหนึ่งหนึ่งใช่แล้วหนึ่งหนึ่ง
พี่อีกพี่
สี่เบิ่งต้นตัววังหัน
นี่
โอ้นั่นหมดนั่นนะครับเกเรอยู่นี่ครับ เอองามๆเลยครับ นี่แหละผมส่วนตัวผมว่าซ้ำนี่แสบครับนี่ ซ้ำหน่อไม้ฝรั่งแนวหนึ่งหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
ทั้งพูดอีกบ่
มามา อุ้ย
นี่มาหนึ่งหนึ่ง
พูดน่ะที่ไหลวิน งามงามงามพี่อีก
มีอีกบ่ พุ่นบ่
นี่
ใส่ต้นสี่เบิ่ง
พี่งาม อีดี มาเอาอีกพี่
ได้แล้วหนึ่ง
นี่ เพิ่นนี้เพิ่นหน่อยๆอยู่ปล่อยเพิ่นไหวหน่อยวินเนาะ
แม่น ห้ารุ่นพอดีพอดีนี่ครับ
รุ่นพัดหวานเนาะ
แม่น ทางอื่นบ้านพ่อแม่พี่น้องมีบ่ครับถ้ามีก็คอมเมนต์มาได้นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
มาเบิ่งเฮาเก็บโดนเติบเลย
ได้หลายหยอดแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าเป็นหยอดหน่อไม้ฝรั่งเพิ่นก็เลยบ่อันนี้แห้งปานใดหน่อยวินเนาะ
นี่นะครับ จำนี่ได้หลายราคาได้หลายบาทเติบแล้วนี่เนาะ
จ้ะ
ในยามออกใหม่นะครับบ่ว่าจะเป็นผักเป็นเห็ดคือกันเพราะว่า
นี่ส่วนมากเพิ่นสิเป็นจังสีเนาะไอ้วินหลายเนาะ
<coughs> โทษครับ นี่ครับ
นี่จ้ะ
สิเป็นแนวนี้แหละ
นี่ก็สิปล่อยให้เพิ่นใหญ่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ได้ละดอกเพิ่นตรงนี้
นี่เด้ดอกดอกเพิ่นนี่สิเป็นจังสีเลยเด้พี่น้องก็ใบใหม่เลยเนาะไอ้วินเนาะก็ใบเพิ่นเลยแหละเนาะ
แม่นนึงจะตั้งแนมหามันดีๆเนาะครับ
แม่นจ้ะเพราะว่าถ้าเพิ่นเป็นพวกเพิ่นจังสิสูงยาวเนาะ
ครับสิพายางก่อนหนึ่งหนึ่งแมงยังหนึ่งหนึ่ง
ใช่ละไอ้วิน
นี่ แมงภูใหญ่ไปแล้ว
เพิ่นไปแล้วบ่
ไปแล้ว
เพิ่นไปน้องสิเก็บ <laughs> น้องนึงย่างผ่านสองรอบเลยวิน
ต้นนี้วะ
นี่จ้ะเพิ่นหลี่เอ้า
ใช่อีกหนึ่งหนึ่ง
มีบ่ไอ้วิน
นี่บ่หนึ่งหนึ่ง
อืมพอแล้วไอ้วินพอดงแล้วมัน
หนึ่งจอมลงมา
อุ้ย ต้นนี้มี สี่งาถ้าเบิ่งเด้อสิมีจักดอกเด้อจ้า นี่หนึ่ง นี่อีก
ได้ละ
นี่เด้ สองแล้ว รู้ตัวนี้ เก็บบ่เห็นเสาเลย
มันติดเด็ดติดคอมันง่ายกันบ่ถือคอนี่หยาบเด้ครับ
โอ้ย
มีบ่ยอดนี่ อ่ะมีดอกอยู่ครับ
นี่น้องหนึ่งเห็น แป๊ดๆมาอยู่ น่ะ
นี่นี่นี่ มันเมียนนี่
เห็นอยู่ พูดดิดอกพวกนี้หนึ่ง ตัวนี้มีเบิดเลยพี่
การจองใช่แน่ละหนึ่งหนึ่ง
นี่เอาตัวนี้ก่อน
นะให้เบิ่งไกลๆน้ำนี้
งาแรกจ้า ตัวนี้สองงาเลย พูดนะ พูด ที่
ต้นพุ่นนี่หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยที่ที่ที่บัดนี้ ที่เบิดงาเลย
ต้นนี้บริจองเลยครับ
ตัวนี้บริจองจ้ะ ตัวนี้บิดมาเลย อ๋อตัวเทิงเป็นมัน
นี่น้องหนึ่ง เออยอดนี่อวบขนาดครับ อ้วนดอกนั่นน้องหนึ่งเนาะ
จ้า แม่นบ่โอ้ยตัวเถิงงามแห้งบาดนี่
ถึงได้น้องหนึ่ง
ให้มึงจองตัวนี้ก่อนโอ้
ได้ละดอกเพิ่น
พี่พี่แน่ เปิดไปให้เบิ่ง นี่ เบิ่งตัวเถิงบาดนี่เอ้ย
จองลงมาครับ
หูจะตาโขบๆเลยจ้า
<laughs> อยากลำบากอีหลีครับอยู่ในอยู่ไกลอยู่หกพร้อมเนาะน้องหนึ่ง
จ้าโอ้ยแต่ว่า
สมว่าเป็นราคาแพงอีหลีครับ
บูตัวนี้เนี่ยเนี่ย
ได้แล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้
นี่นะครับเดี๋ยวจะให้พ่อพี่น้องเบิ่ง
ตัวนี้แล้ว สุดยอดแห่งตัวนี้ คุณน่ะ เอ้ย
หน่อไม้ฝรั่งป่า
<laughs>
<laughs> ชายาใหม่ครับ อีกหนึ่ง
ตัวตำตัวตำพุ่นข้างในอีกพุ่นดิ
ใช่นี่
นี่
เอาดอกนี้ก่อน
พุ่น พุ่นพุ่น
ไปเบิ่งเบิดสิดอกได้บ่น้องหนึ่งมื้อนี้
โบเบิร์ดดอกไอ้น้องนึงก็เก็บไป เขาหกเด้น้องนึงก็เก็บมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องหนึ่งใช่ละ
พี่
นี่อีก ไกลๆเลยครับ
โอ้ตัวไหนให้งามแห้งไปอีกจ้าไปเอาตัวงามอีก
นี่นี่น้องหนึ่ง แม่นบ่นี่
<laughs> ว่าเห็นอยู่ไก่ตาผลเลยว่าเห็น
เออดอกบักงามหนึ่ง
ใช่ละบัดบ่ถือคอคนนี้นี่
ก็บ่ถือคอกระเดียดยากได้ครับ
นั่น ดึงเอาเลยนะ
นี่หนึ่งต่ำๆนี่
นี่ถือขาถือคอดังเป๊ะ
ดอกนี้ครับ
บุ้ยฟังเสียง
หน่อไม้ฝรั่งอีกแล้ว
น่ารัก น่ารักมากเลยจ้า
จองเป็นจองแล้วน้องหนึ่งมื้อนี้
อุ้ยสนุกจองไอ้วิน ถ้าพอมองเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยพุ่นเลยอีกพุ่น
ได้น้องหนึ่ง
พี่พี่พี่มาพี่
นะครับ น้องหนึ่งเจียงงานเห็นบ่ครับ ล้างก่อนว่าซั่น
ข้างล่างตัวไอ้วินพี่
อ่ะใส่อีกน้องหนึ่ง
พี่
ถ้ากล้องแน่
มาเด้อกองจ้า
อืมนี่ก็งามนะครับ มีแต่งามงาม งามเบิดแหละครับคันน้องหนึ่งเก็บ
<laughs> เก็บเทื่อแหลกของปีเลยได้นี่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับที่ในเขตนี้แต่ว่าทาง เห็นทางหน้าจุฬาเพิ่นเก็บดนแล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่ข้างในจะรวยออกหลายแห่งเนาะ
แม่น อ่ะจองลงมาน้องหนึ่ง ใส่ละดอกเพิ่น
นี่เด้ดอกพวง
อืมเข้าตา
ขี้เหี้ยกับพ่อขี้เหี้ยบาดนี่ นี่ ต้นเดียวกันเกิดเกิดปุ๊บสุงาเนาะจ้ะ นี่ ตัวนี้ตัวเก่าเพิ่นจ้ะนี่ นี่
ตัวเก่าสิเป็นแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เด็ดออกให้เพิ่นปรุงใหม่หนึ่ง
ตัวนี้ตัวใหม่จ้านี่ น่ะ
อีกบนหนึ่ง
จ้ะ
พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากสร้างก็อดใจซะก่อนเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เพิ่นบ่ทันอันอยู่จากกำลังแหกใหม่น้องนึงก็จะเอาไปซีมก็พอกับแม่
นี่นะครับก็อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่พืชแท้แล้วครับ
แม่นจ้ะ
ได้ จังอันนี้น้ำน้องหนึ่งเอานะครับ ทางทางนี่ว่าน้องหนึ่งดอก ใส่อีกน้องหนึ่ง
พูนในวินของแม่ไปเท่าไหร่พูนก็แม่น พูนก็แม่นพูน ตอนนี้ก็เห็นสิหลายดอกเลยได้วิ
แม่นขามมาใกล้เติบจากเก็บหลายๆว่างั้นนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเดี๋ยวงาหน่อยเพิ่นก็มีได้
ใส่
เด้เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอางาหน่อยมาก่อน
อ้าว เดี๋ยว
นี่
เป็นอีกบ่
แม่นจ้ะทั้งที่ก็มี
ครับใส่การจองเอาครับ
จองเอาไปวิน
<laughs> เพราะว่าลักษณะเป็นเป็นอยากเป็นเถาเนี่ยเนาะน้องหนึ่ง
ไปล่ะ แม่นจ้ะมีอีก
นะครับ ของล้ำค่า ดอกไม้ป่าราคาแพง <laughs> รสชาติดีน้ำน้องหนึ่ง
จ้า อุ้ยหลายอยู่ทั่วอยู่นี่น้องเนยสิได้หมุนเก็บเลยเด้อไอ้วิน
เปิดน้องหนึ่ง
เดี๋ยว
ถึงเถิงเป็นยอดบงามหนึ่งเห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดนะครับ
จองก่อนจ้ะจองก่อน
ดอกเพิ่น เฮ้ยน้องหนึ่ง
พี่
หักให้ถือคอ
ปะน่ะ
หนึ่งเก็บไปนำเรื่อยๆ ทางพื้นละ นะครับจองไปแนวนี่แหละครับ หนึ่งอบอวบแนวนี้วะ
อวบเนี่ยนี่เลยจากกันอวบ อืม
บ่หนึ่งหนึ่ง
เเอาตัวนี้ลูกค้ำมาเลยวิ
ใช่อีกหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยน้องนึงเนี่ยเห็นจะอยู่ใส่
นี่นี่งามคือกัน
ใช่
นั่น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 
เออโอ้ย
<laughs> เหยียบคกคนแค้นใช่น้องหนึ่งเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกบคนแขนใส่กันละเด้อจะบาดนี่ มาน้ำกันอยู่ <laughs> ทำลายกันล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆจะนะครับ งามงามอีกแล้วครับ
งามงาม มื้อนี้งามเบิดมือไอ้วิน บ่ถือคอ
นี่จักดอกหนึ่ง
เห็นละสองจ้า
ครับอืมตัวนี้ หัวปัน ตันจิลือ ได้ละน้องนึงนี่ทางได้ละ นะครับแยกกันเก็บนะครับช่วงนี้เพราะว่าสิค่ำเนี่ยละบ่ายสองก็กลัวแล้วครับนี่ ผมก็รอเก็บน้ำทางนะครับ ดอกงามนี่ครับลักษณะดอกเพิ่นนี่ครับ ไปครับเพิ่นละสิย่าง ขนาบกันไปเนี่ยนี่แยกกันนะครับช่วงนี้ทำเวลาก่อนครับ เหนื่อยนะขึ้นเบิ่งใส่เนาะทางเนาะครับบาน น้องหนึ่งก็ย่างก่อนแล้วได้พาย่างหาน้องหนึ่งกันครับ พี่น้องหนึ่งถ่ายครับ <laughs> ย่างหาทางเกือบบ่พอนะครับทาง ขึ้นไปมองจอดรถนะครับ เป็นไงน้องหนึ่งมื้อนี้เมื่อยวะ หมุนเป็นหมุน
อยู่แต่กับมวนอยู่เนาะไอ้วินเนาะ
ครับ ไปไปเบิ่งผลงานโดยรวมกันเลยนะครับมื้อนี้เป็นผักล้วนเนาะครับมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ
เป็นผักคอนแคนเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับโอ้นะ
หยอดเพิ่นจ้ะแต่ว่าก็มีแต่รุ่นนี้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็จะแตกผัวเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับก็ หลายเติบอยู่นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับเกือบเครื่องตารุ่น
มาขายก็ได้หลายร้อยอยู่เนาะไอ้วินเนาะ
ใหญ่เติบแม่นครับกันขายก็ได้ หลายร้อยขึ้นน้องหนึ่งว่านะครับผม
แต่ว่าตัวนี้จะเอาไปกินแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องงวดแรกจ้า
แต่ว่าก็ยังสิออกอีกอยู่ได้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
อุ้ยผักนี่ออกเป็นอาทิตย์ผุนได้จ้ะเนาะ
เพราะว่าปุรูปิลีเพิ่นนั่นหลายแห่งคือผมถ่ายเบิ่งในปลาปลาย
แม่นจ้ะอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์ผุนละจ้ะ เอาละเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องเลาะโคกเนาะจ้ะพี่น้องเลาะน้ำน้ำอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ได้ใส่มุ้งเนาะจ้ะเนาะยางผ่านซื่อๆจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องมาหาผักคอนแคนก็ถือว่าหมานขนาดเลยเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า จ้างามๆเลยจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาเก็บผักป่าตามธรรมชาตินะครับหรือว่าผักคอนแคน ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นนี่แหล้วนะครับผม มื้อนี้ก็ยังมีความหมานอยู่นะครับผม ได้เครื่องตายนะครับ แม่นไปขายก็ได้หลายร้อยขึ้นน้องหนึ่งว่านะครับตอนน้องหนึ่งก็สิไปเฮ็ดกับข้าวประกอบกับข้าวก่อนนะครับช่วงนี้ครับ ก่อนจากการวันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาวท่านใจก็ขออภัยไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับผมขออำนวยไว้ใช้ให้พี่ใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีได้บารมียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันมื้อใหม่ครับ